รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับรายการคนไกลโรคหลากหลายเรื่องราวเกี่ยวกับสุขภาพพร้อมสอดแทรกเคล็ดลับการดูแลสุขภาพให้ห่างไกลจากโรคทางช่อง 2 NBT2 HD ค่ะช่วงรอบรู้สู้โรค ห่างทุกข์สร้างสุขช่วงสุขภาพดีสร้างได้ Super food งาดำคุณหมอพรเทพมีครับมาฝากติดตามได้นะคะช่วงคุยกับหมองูกัดเป็นเรื่องที่ไม่ควรมองข้ามจะมีพิษหรือไม่มีพิษวันนี้มาดูคำแนะนำจากคุณหมอติดตามทั้งหมดนี้ได้ในรายการคนไกลโรควันนี้ค่ะ สนับสนุนรายการโดยยาฟ้าแถบฟ้าทลายโจรจากโรงพยาบาลยันฮี สนับสนุนโดยมิตรไมตรีคลินิกเวชกรรมดูแลด้วยใจห่วงใยอย่างมิตรไมตรี
สนับสนุนโดย Health Plus Global Laboratory บริการตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูก โดยการเก็บตัวอย่างด้วยตนเอง
สนับสนุนโดยนมถั่วเหลือง BSC ซอยอร่อย
ยาชงสมุนไพรตราแคทเธอรีน ดื่มง่าย ถ่ายคล่อง สบายท้อง หาซื้อได้ที่ร้านค้าชั้นนำทั่วไป
สนับสนุนโดย QP สิ่งดีๆเพื่อคุณผู้นำด้านอาหารและน้ำสลัด
QP น้ำสลัดที่เป็นได้มากกว่าน้ำสลัด อร่อยชิวๆจิ้ม ราด ผัด จุ่ม หรือย่าง ไม่วน ไม่ซ้ำ ไม่จำเจ QP เป็นได้มากกว่าน้ำสลัด
รอบรู้สู้โรควันนี้มาเล่าประสบการณ์เรื่อง ห่างทุกข์สร้างสุขกันอย่างไรนะครับ สิ่งที่ทำให้เรามีทุกข์ก็คือเรื่อง ความโลภอยากมีแล้วไม่มี ความโกรธ หรือว่าหลงผิดเข้าใจผิด สามตัวนี้คือมารใหญ่ของ การไม่มีความสุข เราจะต้องไม่เอาสิ่งที่เป็นความผิดที่คนอื่นทำผิดกับเราเอามาทำร้ายตัวเองก็คือสมมติว่ามีคนมาด่าเราว่าเราเนี่ยเขาผิดละหรือขโมยของเรา คือความผิดเขาผิดแต่เรามาทำร้ายตัวเองโดยการโกรธเขามากเลยโกรธนี่แหละคือตัว สร้างความทุกข์ให้เราอย่างมหันต์ ถ้าเราไม่โกรธเขาความผิดเขาก็เป็นสิ่งที่เขาทำไม่ดีเอง ก็จบ อันที่สองคือเรื่องของการไม่เอาความผิดที่ตัวเองทำผิดนะมาลงโทษตัวเองซ้ำๆๆๆๆทำไมเนอะวันนี้เราถึงเนี่ยได้ลืมเอาโทรศัพท์มานะ มันผิดตรงไหนนะทำไมเราลืมได้ ทำให้เสียเวลาทำให้เราเสียงานเสียการก็มานั่งกุ้มอยู่เนี่ยทำให้เกิดอะดรีนาลีนหลั่งแล้วเป็นอันตรายแล้วเกิดโรคมากมายเลยข้อที่3คือเรื่องจินตนาการ พรุ่งนี้เนี่ยฝนมันจะตกไหมเนาะ เราปลูกผักไว้เนาะ แล้วถ้ารถฝนตกรถจะติดไหมเราจะไปทำงานทันไหม ก็เป็นความกังวลที่เราจินตนาการว่ามันจะเกิดขึ้นก็เกิดความทุกข์มากมาย ที่เกิดขึ้นอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องตัวเองมักจะสร้างคุกขึ้นมาขังตัวเองโดดเดี่ยวตัวเองว่า เราจะต้องไม่ออกไปเที่ยวไม่ไป พบเพื่อนไม่ไปโน่นไม่ไปนี่เรามีเพื่อน เราอย่านึกว่าเราเนี่ยไม่มีเพื่อนไม่ได้เพื่อนเราเยอะแยะเรานึกที่ว่าเรามีเพื่อนไงเราโทรไปคุยกับเขาบ้าง ทลายกำแพงออกไปซะไม่โดดเดี่ยวข้อสุดท้ายก็คืออันนี้ร้ายกาจมากก็คือการที่เราไปเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นเราสร้างปมด้อยกับตัวเองทำไมคนนี้เขามี รองเท้า แบรนด์เนมใส่ มีกระเป๋าแบรนด์เนมใส่ เราไม่มีเราปมด้อยไม่ใช่ก็คือจะต้องไม่เอาสิ่งที่คนอื่นเหนือกว่าเรามาทำร้ายตัวเราเอง คือไม่สร้างปมด้อยอริยสงฆ์สอนผมไว้ใน5ข้อนี้ คือไม่โกรธในสิ่งที่คนอื่นทำให้เรา ไม่ดีไม่กุ้มในสิ่งที่พวกเราทำไม่ดีแล้วเอากลับมากับกุ้มไม่กังวลในสิ่งที่ตัวเองจินตนาการว่าไม่ดีไม่โดดเดี่ยวขังคุกตัวเองที่ตัวเองสร้างไม่สร้างปมด้อยกับตัวเอง อย่าไปคิดว่าตัวเองเนี่ย แย่กว่าคนอื่น เราก็จะห่างจากทุกข์สร้างสุขโดยไม่โลภไม่โกรธไม่หลงขอให้ทุกคนทุกท่านทุกคนนะห่างจากทุกข์แล้วสร้างสุขโดยการคิดถูกคิดดีรู้สติรู้เท่าทันตัวเอง ก็จะปลอดโรคปลอดภัยกันครับขอให้โชคดีสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย นมถั่วเหลือง BSC ซอย อร่อย สนับสนุนโดย QP สิ่งดีๆ เพื่อคุณ ผู้นำด้านอาหารและน้ำสลัด
QP มายองเนส บีบใส่อะไรก็อร่อย
บีบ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  QP มาโย บีบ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  QP มาโย
QP มายองเนส มีติดบ้านไว้ บีบใส่อะไรก็อร่อย
สนับสนุนโดย Health Plus Global Laboratory บริการตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูก โดยการเก็บตัวอย่างด้วยตนเอง
ช่วงสุขภาพดีสร้างได้วันนี้คุณผู้ชมห้ามพลาดเลยนะคะ คุณหมอพรเทพมีเคล็ดลับแล้วก็เทคนิคมาฝากบอกว่าเรื่องนี้จะมาคุยกันก็คือ Super food งานะคะ เป็นงาดำซึ่งมีประโยชน์มากๆ เรื่องนี้จะเป็นอย่างไรมาร่วมพูดคุยกับนายแพทย์พรเทพสิริวนารังสรรค์นายกสมาคมเวชศาสตร์ป้องกันแห่งประเทศไทยคุณหมออยู่กับมี่แล้ว คุณหมอสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับครับ
วันนี้เราพูดเรื่องงาดำนะคะคุณหมอ
ครับมันมีอัศจรรย์มากก็คือมีน้ำมันซาซิมีนอยู่
ค่ะ
แล้วก็มันก็มีสารที่เรียกว่าพวกทองแดงนะ
อืม
หลายตัวอยู่ในงาดำเนี่ยมันลดการอักเสบในร่างกายเรา
ค่ะ
โดยเฉพาะการอักเสบของเซลล์สมอง
อื
พอเซลล์สมองเราอักเสบไม่ว่าจากเชื้อไวรัสโควิดหรืออะไรต่างๆนี่อักเสบได้หมด
ม ค่ะ
มันก็จะถูกแทนด้วยสารโปรตีน อะมิลอยด์แล้วสุดท้ายก็จะลงเอยด้วยคือเป็นโรคอัลไซเมอร์พาร์กินสันเป็นโรคสมองเสื่อมสมองกลวงสมองตายตรงนี้เป็นตัวที่อันตรายที่สุดเพราะฉะนั้นเราจึงจะวันนี้เราจะมาคุยเรื่องประโยชน์งาดำ
อืม ค่ะ
ซึ่งเป็น superfood ที่ไม่ใช่เฉพาะเรื่องอัลไซเมอร์อย่างเดียวนะเขายังช่วยคุณผู้หญิงที่เป็นปวดท้องเมน
อ๋อ
มันลดการปวดท้องเมนประจำเดือน
เวลาปวดประจำเดือน อืม
เรากินล่วงหน้าก่อนเมนมาเนี่ย
ค่ะ
อาจารย์ประจำเดือนจะลดลง มะเร็งลำไส้ก็จะไม่มาถามหาเพราะว่ามันมีกากใยเยอะ
อืม ค่ะ
กินเข้าไปแล้วมันก็จะดูดน้ำมาหาตัวเองมันก็ทำหน้าที่เหมือน ไม้กวาดปัดกวาดลำไส้นะ มีลิกนินลิกนินนี่เป็นสารที่ลดการเกิดไขมันเลวและมันยังบำรุงหัวใจนะฮะลิกนินเนี่ยเป็นไฟโตสเตอรอยด์สารสเตียรอยด์ที่ป้องกันการอักเสบที่อยู่ในพืชแล้วลดต้านมะเร็งด้วยต้านอนุมูลอิสระที่ดีเยี่ยมตัวหนึ่งในอาหารทั้งมวลเราถึงเรียกว่างาดำนี่เป็น
ในร่างกาย
superfood
ค่ะ
เป็นทั้งยาและเป็นอาหารนะฮะ
อืม
งาดำเนี่ยมันจะเป็นตัวที่ย่อยน้ำตาลเวลากินแป้งเข้าไปในร่างกายเรามันจะทำให้น้ำตาลถูกใช้ได้เร็ว
อันนี้ก็ดีสำหรับผู้ป่วยเบาหวานนะคุณหมอ
แล้ว ไม่พวกเบาหวานมันจะได้ไม่ค้างอยู่ในกระแสเลือด
อืม
มันมี pinoresinol นะ
ค่ะ
pinoresinol นี่เป็นสารที่อยู่ในตัวเนี้ย
ในงาดำ
จะช่วยทำให้คนเป็นเบาหวานอาการดีขึ้นเลยถ้าเริ่มกินนะกินทุกวัน
อืม
แล้วก็บำรุงหัวใจคลายเครียด บำรุงเส้นผมดกดำนะอันนี้พูดง่ายๆว่ามันตั้งแต่หัวเลยผมดกดำ
ค่ะ
ลดการอักเสบในสมองเนี่ยตรงนี้นะ ลดมะเร็งลำไส้ต้านมะเร็งลดน้ำตาลเบาหวานความดัน ทีนี้พอซื้อมาแล้วเนี่ยพยายามอย่าให้มีอะไรปนเปื้อนน่ะ
อืม ค่ะ
บางทีมีเม็ดดินเม็ดทรายเราไม่เอานะเราต้องเอาออกหมด
ค่ะ
เสร็จแล้วเราก็ต้องเอามาคั่วสิครับเวลาเราจะกินจะใช้เนี่ยเราคั่วมันก่อนเพราะว่าอะไร การคั่วนี่จะทำให้สารซาซิมีนเนี่ย oil เนี่ยแล้วก็ลิกนินมันออกมา
อื
ที่ผิว
มค่ะคุณหมอ
เราก็จะต้องเอาไปคั่วหน่อยนะฮะ เนี่ยเราก็ต้องคั่วเอาไปคั่วเลยครับ
นี่ ค่ะคุณหมอ
ก็ตั้งกระทะอย่างเงี้ยง่ายๆคั่ว ทั้งขวดนี้ก็100 กว่าบาทเลยครับเรากินเป็นเดือนเนี่ยแล้วก็คั่วมันให้มีกลิ่นงาขึ้นมาแล้วมันจะหอมมาก
ค่ะ
พวกลิกนินซาซิมินเนี่ยมันก็จะออกมานะคั่วอย่างเงี้ยครับ
เวลาโดนความร้อนนะคะคุณหมอ
มันก็จะออกมาเป็นน้ำมันมันก็จะออก
ค่ะ
เอาที่คั่วเสร็จแล้วนะก็จะหอมอย่างนี้ครับ
ค่ะ
เนี่ยลองดมดูหอมมากเลย
อืม ใช่ค่ะ คุณหมอจะต่างกัน
จะต่างกับที่ เรายังไม่คั่วนี่ต่างกันมากเลยเวลาดมอ่ะ
แล้วก็สีเขาก็จะเปลี่ยนไปด้วยนิดหนึ่งนะคะ
ลอง เปลี่ยนเป็นนี่ตรงนี้หอมอันนี้ไม่มีกลิ่นเราซื้ออย่าให้มีกลิ่นนะแล้วก็หอมอย่างเงี้ย
ค่ะ อืม ค่ะ หอมมาก
เสร็จแล้วเราก็จะเอามาบด
เอามาบดนะคะคุณหมอ
น้องมี่ลองบดสัก 3-4 ช้อนชาช้อนโต๊ะสิครับเอาไว้กินกัน
ได้ค่ะ
ถ้าเราปั่นมากๆมันก็จะ
โอ้
แตกเป็นอย่างนี้นะสีขาวเลยนะครับ
กลิ่นเขาออกมาแล้วนะคะคุณหมอ
เนี่ย โอ้หอมมากเลยนะ
กลิ่นออกเลยใช่ค่ะ
ออกมาเป็นอย่างนี้นะกินได้เลยนะเราก็เอาไปโปรยใส่อะไรก็ได้
อืม
ก็แนะนำสำหรับผู้สูงอายุที่เป็นโรคเรื้อรังนะ
ค่ะ
กินอาหารทุกมื้อ1 ช้อนชาโรยข้าวเลย
กับข้าวสวย อะไรอย่างงี้เหรอ
เนี่ยข้าวสวยเนี่ยเอาโรยที่ครับเนี่ย
คะ คุณหมอคะ โอ
โรยแล้วก็เห้มือนกับเราหอมแล้วอาหารก็จะอร่อยไปด้วย
หอมมาก
ในประเทศญี่ปุ่นนี่เขาจะโรยแล้วก็เอามาทำข้าวปั้นน่ะ
ค่ะใช่
มันก็จะหอม
ๆ คุณหมอ
แล้วก็เพิ่มมูลค่านะคลุกข้าวกินเลยครับแล้วก็กินเหมือนข้าวธรรมดา
ก็ได้ประโยชน์เลย
ก็ได้ประโยชน์เต็มที่เพราะว่าได้ซาซิมินลิกนินสาร ที่สำคัญคือมันมีแมกนีเซียม แมงกานีส
ค่ะ
ซิงค์แล้วก็มีแคลเซียมมันก็สร้างกระดูกนะ
อืม
กระดูกพรุนก็จะเบาลง
ค่ะ
คุณมี่เคย กินพวก กล้วยแขกไหม
กล้วยแขก เคยค่ะคุณหมอค่ะ
เขาใส่งาขาวนะก็ยังพอได้แต่ที่ไหนใส่งาดำนี่ขายดีเลย
อาใช่ ค่ะ
อยากแนะนำนะ
อืม
ว่าพ่อแม่พี่น้องที่ทำอาหารขายนะพวกที่ชุบแป้งแล้วก็ทอดนี่นะ ขอให้เอางาดำใส่ไปหน่อยหนึ่งแล้วท่านจะรู้เลยว่ามันเปลี่ยนแปลงคนกินจะติดใจ
ค่ะ อืม
รวมทั้งหอมอร่อย
อร่อย
อร่อยและนอกจากหอมอร่อยแล้วมีคุณค่า
ค่ะ
แล้วก็อย่างน้ำสลัดหลายหลายยี่ห้อนะเขาใส่งานะ
มีสูตรที่เขาใส่งา
เขามีสูตรใส่งาขาวงาดำเนี่ยพวกนี้กินแล้วก็หอมอร่อยแล้วก็มีคุณค่าต่อสมอง
ค่ะ
แล้วคุณมี่เคย กินพวกนมถั่วเหลืองที่เป็นงาดำไหมอย่างเงี้ย
คุณหมอชอบมากเลยนี่
โอ้โหเนี่ยอย่างเงี้ย
ๆ มีประโยชน์มากนะคะ
เนี่ยอย่างนี้เขาก็จะเอางาดำป่นใส่ไปเลย
ค่ะ เขาบอกว่าเป็นเนื้อเลยนะ เวลาดูดไปไม่ต้องตกใจ นั่นคือเนื้อของงาดำ
เนื้อของงาดำแล้วก็หอมมากแล้วก็ช่วยสร้างกระดูกลดอัลไซเมอร์ลดเบาหวานความดันโรคเรื้อรังเนี่ยอันนี้ก็ใส่ทีนี้ถ้าเราไม่มี
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เอาโรยไปในนมเลยดื่มเลย
ใช่ไหมคะ ผสมไปเลย
ผสมกินเลยนะฮะก็ได้ของดี
ค่ะ
superfood อยู่กับครัวเรา
ค่ะ
เราต้องอย่าละเลยที่จะเอามันมา
อืม
ใช้เป็นประโยชน์นะฮะ
ค่ะคุณหมอแล้ว
แล้วที่บ้านผมก็ชอบกินเนี่ยพวก
เนี่ยโยเกิร์ตซอยเกิดใส่ได้ไหมคุณหมอ
อันนี้ซอยเกิด ใส่ได้เลยเนี่ยเปิดซอยเกิดมานะเอางาคั่วเนี่ยเอาไว้ข้างๆโต๊ะแล้วก็ตักหนึ่งช้อน
อา อา
ใส่ไปในซอยเกิดเงี้ย
โอ้โฮ
แล้วก็คน
หอมเลยค่ะ
คนแล้วก็หอมนะฮะเนี่ย
เป็นสูตรงาดำเลยค่ะคุณผู้ชมคะ
งาดำขึ้นมาเลยไม่ต้องไปซื้อเลยเนี่ยทีนี้เวลาอย่าบอกสูตรใหม่อันหนึ่งที่
อะไรคะคุณหมอ
พี่น้องอยากจะทำขายได้นะเพราะตอนนี้คนกำลังสนใจเรื่องสุขภาพกลัวเป็นอัลไซเมอร์
อ๋อทำขาย ห่วงสุขภาพ
ห่วงสุขภาพมากเลย
ค่ะ
ที่เมืองจีนเขามีว่าไอ้เขาเรียกขนม ขาวดำอะนะ เขาก็จะเอางาดำที่ป่นเนี่ยนะ
อ๋อ
เนี่ยงาเนี่ย ลงไปกวนกับแป้งข้าวเหนียวนิดนึงให้มันเหนียวนิดนิดนึงแล้วใส่น้ำตาลนิดนึง
อืม ค่ะ เออ
แล้วเขาก็จะเอา แป้งจากถั่วเอาอัลมอนด์อ่ะ เอามาทำเหมือนกัน
ค่ะ อ้อ
แล้วเป็นสองอันนะ แล้วก็เวลาใครจะกินเขาก็จะตักมาอย่างละครึ่งอย่างละครึ่งนะ
เออ
โอ้ขายดีนะเข้าแถวกินเลยที่ตัวเถาอ่ะ
อัลมอนด์ก็มีประโยชน์งาก็มีประโยชน์
อัลมอนด์มีประโยชน์ต่อสมองเป็นโปรตีนที่ดี
ค่ะ อืม
งาดำมีประโยชน์ต่อสมองเพื่อป้องกันอัลไซเมอร์ฝากไว้สำหรับผู้ที่กำลังคิดหา SME ใหม่ของตัวเองที่จะทำขายท่านสามารถทำขนม
ค่ะ
ด้านหนึ่งงาอีกด้านหนึ่งอัลมอนด์ทำมาขายเป็นถ้วยก็ได้แล้วก็ตักกินได้รับรองขายดีแน่นอนเพราะว่ามีประโยชน์มีคุณค่ามากมายเลยครับ
อืม ค่ะ ค่ะวันนี้คุณผู้ชมต้องไปดูที่ครัวแล้วนะคะว่ามีงาดำไว้คู่ครัวของคุณผู้ชมหรือยังหรือถ้ายังไม่มีลองนำสูตรของคุณหมอพรเทพไปปรับใช้แล้วทานได้ทุกเพศทุกวัยนะคะคุณหมอ
ใช่ครับ
มีประโยชน์มากๆจะได้ไม่เป็นอัลไซเมอร์แล้วก็โรคต่างๆด้วยนะคะวันนี้ขอบคุณคุณหมอมากๆนะคะขอบคุณค่ะ
ครับ ครับครับ สวัสดีครับ
สนับสนุนโดยนมถั่วเหลือง BSC ซอยอร่อย
ผมเลือกแต่สิ่งดีๆเสมอ รีวองซอยเกิด ผลิตจากธัญพืชถั่วเหลืองและกระชายขาว มีประโยชน์มาก อร่อยมากด้วย คุณค่าที่แชร์ต่อได้ เพื่อคนที่คุณรัก รีวองฟิงเกอร์รูทที่บิ๊กซีฟู้ดแลนด์โกลเด้นเพลสนะครับ
สนับสนุนโดย Health Plus Global Laboratory บริการตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูก โดยการเก็บตัวอย่างด้วยตนเอง
มิตรไมตรีคลินิกเวชกรรม เปิดให้บริการรักษาโรคทั่วไป เรามีบริการตรวจสุขภาพประจำปีนอกสถานที่ วัคซีนเด็กหรือผู้ใหญ่เราก็มีพร้อมให้บริการ จะกี่ปีบริการจากใจไม่เคยเปลี่ยน มิตรไมตรีคลินิกเวชกรรม
ช่วงคุยกับหมอวันนี้เราจะพูดถึงเรื่องของงูกัดกันค่ะคุณผู้ชมคะเป็นเรื่องที่เอ๊ะทำไมวันนี้รายการนี้ถึงเอามาพูดเพราะอะไรเพราะว่าก่อนหน้านี้เราก็เคยเห็นว่าเวลางูกัดทุกคนจะมองว่างูอะไรเอ๊ะงูแบบไหนถึงต้องไปหาหมอแต่จริงๆแล้วความเชื่อนี้ถูกต้องไหมมาร่วมพูดคุยกับนายแพทย์ธีรวีวีรวรรณผู้อำนวยการกองสร้างเสริมสุขภาพสำนักอนามัยกรุงเทพมหานครคุณหมออยู่กับมี่แล้วคุณหมอสวัสดีค่ะ
ครับครับ
คุณหมอจริงๆนะแต่ก่อนมองว่าไอ้งูมีพิษกับไม่มีพิษถ้าจำแม่นว่างูตัวนี้มีพิษก็ไม่ต้องไปหาหมอปฐมพยาบาลเบื้องต้นอยู่บ้านเลย
อืม ครับครับใช่ใช่
อันนี้คือแต่ก่อนนี้เป็นแบบนี้ตอนนี้ยังเป็นอยู่ไหมคะ
คือถ้าเราคือต้องบอกว่าถ้าเห็นชัดเจนเลยอะเนาะ
อ่ะค่ะ
โอ้โฮมันแบบ ตัวเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยแต่มันก็ไม่น่ามีพิษอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเวลาถูกกัดเข้าไปเราอาจจะอยู่บ้านเฉยๆ
อืม ค่ะ
ใช่ไหมครับซึ่งอยากให้เปลี่ยนความเชื่อนี้ดีกว่า
อืม
เพราะเราไม่รู้หรอกครับว่าบางทีเนี่ยมันอาจจะเป็นลูกงูหรือบางทีเรามองไม่ชัดเพราะว่าบางทีเนี่ยอยู่ในที่มืด
ค่ะ
ใช่ไหมครับบางทีเดินไปอยู่ในที่มืดไปเหยียบมันโดนแล้วอะไรกัดเข้ามา
ใช่คุณหมอ มันฉกอ๋อ
ใช่ไหมครับ
ค่ะ
เรามัวแต่ไปนั่งหาอยู่ตัวไหนถ่ายรูปไม่กลัวจะไปจับมันให้ได้เพื่อจะเอาไปให้คุณหมอดูอย่างเงี้ย
อืม
ผมว่าเราต้องเปลี่ยนความคิดแล้วนะเปลี่ยนความเชื่อแล้ว
ค่ะ อืม
นะครับรีบปฐมพยาบาลเบื้องต้นแล้วรีบนำส่งโรงพยาบาลหรือไปโรงพยาบาลให้เร็วที่สุดดีกว่า
วันนี้เราก็เลยจะต้องมาคุยเรื่องนี้กันแหละค่ะคุณผู้ชมคุณหมอคะคุณหมอบอกว่าการที่ไปหาหมอเนี่ยคือเป็นเรื่องแรกที่เราควรที่จะนึกถึงเลย
ใช่ครับ
เพราะอะไรคุณหมอ
คืองูเนี่ยครับมีอย่างที่เราทราบกันนะมันมีทั้งงูมีพิษกับไม่มีพิษ
ค่ะ
ใช่ไหมครับทีนี้วิธีที่จะดูเราต้องมีความรู้อีก
อาใช่
พิษก็มีพิษตั้ง3ระบบอีกนะไม่ใช่ว่าพิษอย่างเดียวนะ
เหรอคะคุณหมอ อะไรบ้างอะไรบ้างคะ
พิษต่อระบบเลือดคือเลือดไม่แข็งตัวเลือดออกนะเลือดไม่แข็งตัวจะมีเลือดออกตามร่างกายมากขึ้นต่อระบบประสาท
อ๋อ
นะครับพวกนี้อย่างที่เคยได้ยินนะงูกัดแล้วทำไมปากแข็งหายใจไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับนะขยับเขยื้อนไม่ได้เพราะว่ามีพิษต่อระบบประสาท
อืม
อีกอันหนึ่งก็คือมีพิษต่อระบบกล้ามเนื้อก็คือกล้ามเนื้ออ่อนแรงอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ อืม
ถามว่าเราจำเป็นต้องไปแยกไหมเราไม่ใช่คุณหมอเพราะฉะนั้นเวลาสงสัยว่าเดินไปเหยียบอะไรหรือรู้สึกว่า
ค่ะ
มันมีอะไรมาฉกกัดเรานะครับ
อืม
ไม่ว่าจะเกิดมีเขี้ยวไม่มีเขี้ยวมีแผลเลือดออกไม่ออก
ค่ะ
ยังไงให้ไปโรงพยาบาลก่อนนะครับไปสถานพยาบาลใกล้บ้านที่สุดก่อน
อืม
นะครับเพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยถึงแม้เราจะไม่รู้จับงูไม่ได้ซึ่งส่วนใหญ่ผมเชื่อว่าไม่มีใครจับงูไปหาคุณหมอนะ นานๆจะมีแบบว่าชาวบ้านจับมา
ค่ะ
ตีมาจนกระทั่งมันตายแล้วก็เอามาโชว์ให้ดูว่าเนี่ยตัวเนี้ยกัด
อืม
นะครับแต่น้อยมากจริงๆนะที่เหลือนี่ก็คือไม่รู้อะไรกัด
ค่ะ อืม
เข้าใจว่าเป็นงูเพราะว่าเดินเดินไปแล้วมันมืดฝนมันตกอะไรอย่างเงี้ยนะครับใช่ไหม
ค่ะ ใช่ ค่ะสภาพแวดล้อมต่างๆนะคะคุณหมอ
ใช่ครับเพราะฉะนั้นไปโรงพยาบาลก่อนเพราะอย่างน้อยคุณหมอเขาจะดูออกนะดูเบื้องต้นได้
อืม ค่ะ
แล้วภูมิประเทศแต่ละที่ไม่ว่าภาคเหนือกลางใต้อีสานกรุงเทพ มันงูคนละชนิดอีก
ใช่ค่ะคุณหมอถูกต้อง
ใช่ไหมครับมันก็จะไม่ใช่ว่าโอ้งูนี้จะเจอได้ทุกที่นะมันจะเจอเป็นบางภูมิภาคของประเทศไทยเพราะฉะนั้น
<chuckles> อืม ค่ะ
คุณหมอจะวิเคราะห์ให้ได้แล้วจะได้รีบรักษาเพราะว่าถ้าเกิดเรารู้ว่าเป็นงูพิษจะได้ฉีดเซรุ่ม
อื
นะครับเซรุ่มคืออะไร
ม อะไรอะคุณหมอคือเข้าใจว่าต้องเป็นตัวที่รีดออกมาจากงูอย่างงี้ไหมคะคุณหมอจริงๆแล้ว <chuckles> หรือว่ายังไง
ก็คือเป็นตัวที่เอาไปต้านพิษงูเลยนะครับเซรุ่มของงูเห่าก็คือมีเฉพาะมันเลยเอาไว้ต้านพิษงูเห่า
<chuckles> อ๋อ อืม ค่ะ
เพราะว่ารอให้ร่างกายสร้างไม่ทัน เพราะพิษจะเข้าสู่ระบบประสาทอย่างรวดเร็ว
อืม
นั่นหมายความว่าโรงพยาบาลจะต้องเตรียมไว้เลย
ใช่ไหม อืม
เตรียมไว้แล้วสำหรับถ้ารู้ว่างูอะไร สันนิษฐานว่างูนี้เป็นงูอะไรกัดเขาจะฉีดเข้าเลย
ค่ะ
นะครับเพื่อไปบล็อกพิษไม่ให้เข้าสู่ร่างกาย
อืมค่ะคุณหมออันนี้คือกรณีที่ไปถึงโรงพยาบาลแต่ที่น่าสนใจก็คือการปฐมพยาบาลเบื้องต้นอยากให้คุณหมอเล่าให้ฟังหน่อยภาพจำที่เราเห็นในละครว่ามันกัดตรงไหนต้องเอาอะไรมารัดถ้ากัดอยู่ตรงนี้ก็ต้องรัดก่อนมันจะวิ่งเข้าหัวใจอะไรแบบนี้อันนี้คือจริงๆแล้วคือถูกต้องไหมคุณหมอในวิธีการปฐมพยาบาล
นะครับ ใช่ครับ อืม อ๋ อใช่ใช่ใช่ สมัยก่อนเนี่ยเขาแนะนำอย่างนั้นใช่ไหม
อาค่ะ
มีผมจำได้ว่ามีให้เอาดูดด้วย
อาในละครพระเอกก็ดูดให้นางเอกไงคุณหมอขารัดเสร็จแล้วดูดพิษดูด
ใช่ไหม ปัจจุบันไม่น่ามีแล้วนะโดนเซ็นเซอร์ไหม
<chuckles>
น่าจะต้องเซ็นเซอร์ออกนะครับเพราะว่าคนที่ดูดนั่นแหละจะแย่ก่อน
อา เพราะว่ามันเข้าไปปากอืมค่ะคุณหมอ
ใช่ไหมครับนี่ใกล้สมองด้วยนะ เกิดในปากมีแผลมีอะไรเนี่ยโอ้โหเชื้อจากแผลเนี่ยเอางี้ถ้าสมมุติเป็นงูมีพิษหรือไม่มีพิษก็ตามนะกัดเสร็จเราเห็นเลือดออกใช่ไหม
อา ค่ะ
สันนิษฐานเลยให้สันนิษฐานทุกอย่างว่าโดนกัดเนี่ยเป็นงูพิษไว้ก่อน
อืม
ใช่ไหมครับ
ค่ะ
พิษก็จะอยู่แถวแถวปากแผล ใช่ไหมครับเราจะต้องทำยังไงให้ เชื้อให้น้อยที่สุดพิษให้น้อยที่สุดต้องรีบล้างครับ เปิดน้ำเลยนะครับเปิดน้ำอย่ามามัวเช็ดนะเปิดน้ำก๊อกเลยครับล้างออกให้มากที่สุดบีบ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 เลือดให้ออกมากที่สุดแล้วเอาน้ำชโลมออกให้มากที่สุดก่อน
<chuckles> ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
เสร็จแล้วถ้าเป็นไปได้ต้องอย่าขยับส่วนนั้นเพราะอะไร
เพราะอะไรคุณหมอ
ถ้าขยับส่วนนั้นบ่อยๆมันเหมือนเราไปกระตุ้นให้เลือดมันไหลเวียน
กระตุ้นอ๋อ ค่ะ
ทีนี้ถ้ามันมีพิษอยู่มันก็จะรีบไหลเวียนเข้าสู่ร่างกายงั้นเขาถึงได้บอกว่าอ่ะดามเลยครับใช่ไหมดามบางคนหาอะไรไม้อะไรพันดามไว้ก่อนเลยอย่าให้ขยับ
อืม ดามค่ะ อืม
ถ้าโดนที่แขนนะ
ค่ะ
ถ้าโดนที่ขาก็ดามขาไว้นะอย่าให้ขาขยับนะ
อืม
ส่วนที่วิธีที่ว่าขันชะเนาะใช่ไหม
ค่ะคุณหมอ
รัดไว้ส่วนบนส่วนล่างอันนี้อาจจะไม่จำเป็น
รัดไว้ ไม่จำเป็น
ถ้าเมื่อไหร่เราไม่ขยับแล้วไม่จำเป็นละ
อืม
ไม่ต้องไปรัดเพราะอะไรครับรู้ไหมถ้าเกิดรัดจะเกิดขึ้นเกิดอะไร
นั่นสิคะคุณหมอ
เลือดมันไม่ไปเลี้ยงที่ขาขาเน่าเลยนะสมมติเราโดนกัดที่ขาใช่ไหมบางคนก็รัดเลยไม่อยากให้มันเข้ามาสู่ร่างกายไม่เข้าหัวใจใช่ไหม
อ๋อ ตกใจ <chuckles> ค่ะ ค่ะ
ก็รัดต้นขาเลยทีนี้รัดแล้วไม่คลายด้วย
<chuckles>
รัดทิ้งเป็นชั่วโมงเลยเลือดก็จากหัวใจวิ่งไปเลี้ยงขาไม่ได้
เออ ค่ะ
อ้าวขาเลือดขาดเลือดไปเลี้ยงขาเน่าอีก
อืม โอ้อาการหนักนะคุณหมอ
กลายเป็นเรื่องใหญ่อีก
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นขอให้
<chuckles>
ทำให้ส่วนที่โดนกัดนั้นสะอาดเอาเชื้อออกให้มากที่สุด
ค่ะ
แล้วทำให้มันอยู่นิ่ง
อื
นะครับพันไว้หรือหาอะไรดามไว้ไม่ให้มีการขยับ
ม ค่ะ คุณหมอคะแล้วพวกแอลกอฮอล์อะไรงี้ไม่จำเป็นใช่ไหมคะยังไม่จำเป็นเนาะ
ยังไม่จำเป็นครับล้างน้ำก่อนเลยครับล้างน้ำให้เยอะที่สุดนะครับ
อืม ค่ะ
ย้ำเยอะที่สุดเหมือนกับตรงนั้นมันมีเชื้ออยู่อ่ะ
อืม
บีบบีบบีบเลือดแล้วก็เอาน้ำล้างออกเปิดก๊อกล้างเลยครับ
ค่ะ
ล้างให้มากที่สุดแล้วก็รีบส่งโรงพยาบาล รีบโทรเรียก1669ก็ได้เพื่อให้ไปสู่โรงพยาบาลให้เร็วที่สุดครับ
อืม ค่ะฟังแบบนี้แล้วคุณผู้ชมเป็นยังไงกันบ้างคะจากมุมจำภาพจำเดิมที่เราคิดอีกแบบหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องของการถูกงูกัดแล้ววันนี้ฟังคุณหมอทีแล้วรู้สึกยังไงนำไปปฏิบัติได้นะคะช่วงท้ายนี้คุณหมอฝากถึงคุณผู้ชมเลยค่ะถ้ากรณีช่วงนี้ไม่ว่าจะเป็นหน้าร้อนหน้าฝนหน้าหนาวนี่คือเราสามารถเจองูได้ตลอดวิธีการปฏิบัติตัว
ครับ ใช่ครับ เบื้องต้นนะครับอยากทำให้บริเวณบ้านของท่านเนี่ยบริเวณที่อยู่อาศัยให้มันเขาเรียกว่าอะไรโล่งๆโปร่งๆไว้งูจะไม่อยู่ที่โล่งอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
งั้นอะไรที่เอาของไปซุกไว้ ก็พยายามดูแลให้มันสะอาดแล้วกันนะ
อืม
ดูแลพยายามให้มันโล่งแล้วก็มองเห็นชัดๆแสงแดดส่องถึงเนี่ยงูจะไม่อยู่แต่ยังไงก็ตามถ้ามันจำเป็นแล้วก็มันเลี่ยงไม่ได้นะครับเวลาเราเดินเข้าไปเนี่ยพยายามหาไม้ใช่ไหม
ค่ะ อืม
หาไม้เขี่ยๆถ้าเราต้องเดินในที่นาที่สวนอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
ใบไม้ใบหญ้าเยอะหญ้ารกเอาอะไรหาไม้แล้วเคาะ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 ก่อน
อืม
งูเนี่ยจริงๆมันไม่ต้องการจะกัดเราหรอก
ค่ะ
แต่มันจะตกใจถ้าเราไปเหยียบหรือไปอยู่ใกล้มันแต่ถ้าเราเคาะมันจะไปก่อน
อืมค่ะ
นะ
สัญชาตญาณของเขานะคุณหมอ
แล้วถ้าเมื่อไหร่เกิดไปเผลอเหยียบอะไรก็ตามแล้วมันเหมือนมีอะไรฉกกัดขึ้นมานะ
อืม ค่ะ
ก็ให้ดูก่อนเลยโอเคถ้าไม่ว่าจะมีเลือดออกไม่เลือดออกนะครับล้างแผลทำความสะอาดเสร็จแล้วพยายามถ้าไม่มั่นใจว่าเป็นงูหรือเปล่านะครับก็ไปโรงพยาบาลแล้วพยายามทำให้ส่วนนั้นขยับน้อยที่สุดนะอาจจะหาอะไรดามไว้พันไว้แล้วก็รีบไปโรงพยาบาลให้เร็วที่สุดนะครับเพื่อความปลอดภัยต่อชีวิตนะครับ
อืมค่ะ ค่ะวันนี้ขอบคุณคุณหมอมากเลยนะคะได้กระจ่างเรื่องของการที่จะป้องกันงูที่มีพิษหรือไม่มีพิษที่เวลามากัดเราจะป้องกันตัวเองอย่างไรให้ปลอดภัยรวมถึงเรื่องของการจัดเก็บบ้านด้วยเวลาไปไหนมาไหนนะคะคุณผู้ชมป้องกันไว้ดีกว่าแก้นะคะวันนี้ขอบคุณคุณหมอมากค่ะ
ใช่ครับ ครับ
และทั้งหมดนี้คือรายการคนไกลโรคในสัปดาห์นี้นะคะสัปดาห์หน้ามีเคล็ดลับเรื่องสุขภาพอะไรมาฝากห้ามพลาดนะคะวันนี้มิและคุณหมอพร้อมด้วยทีมงานทุกคนลาไปเลยนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย นมถั่วเหลือง BSC ซอย อร่อย สนับสนุนโดย QP สิ่งดีๆ เพื่อคุณ ผู้นำด้านอาหารและน้ำสลัด
QP น้ำสลัดที่เป็นได้มากกว่าน้ำสลัด อร่อยชิวๆจิ้ม ราด ผัด จุ่ม หรือย่าง ไม่วน ไม่ซ้ำ ไม่จำเจ QP เป็นได้มากกว่าน้ำสลัด
บุกตราคอนยากี้ เส้นดีๆ ได้สุขภาพ หาซื้อได้ที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำ